อ้าวพากันลงน้ำระบาดเลย
ว่านว่านในน้ำ
ครับกะมือถือกะตัดครับเอาเครื่องไม้มาถ่ายบาดเนี่ย กะเพิ่นห้อนหลายเพิ่นกะลงน้ำครับบาดเนี่ย อันนี้ครับกะ บ่าวโชคก็จะลื้อนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ลื้อตะไคร้ลงแล้วครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะเอานี่ออกครับผม ก็จะเอาที่เป็นต้นทั่วนี่แหละครับ จะดึงออกให้เบิดนะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะปลูกแนวใหม่ครับ
เก็บขวดเก็บขวดขึ้นน้ำค่ะ
ครับเก็บขยะครับรอบสาเนาะครับเนาะ
หนูเก็บดักย่านเล่นยัง
กับเวลาล่มนะครับย่ำล่มย่ำยังกับพัดเศษถุงเศษหยังลงไปนะครับ หาลงไปมากคักละเพิ่นน่ะ เลียนน้ำมานะมากคัก ครับก็ลอยเหรียญพี่น้อง ก็อากาศมันร้อนครับขนาดตอนแรงเราได้ครับนี่ หาโมงแรงครับแต่ว่าก็ยังร้อนคือเก่า ฮะเอามีหอยอยู่ตัวน่ะ เอาไว้ก่อนละ อ่างมงม
เดี๋ยวฟังไว้ดิ
อ่างมมองดูมีหอยบ่ ถ้ามีเดี๋ยวเฮาคอยมามาเอามือไหม โอ้ มีอยู่ตัวนี้หอยกิบกี่บ่ หอยกาบพี่น้องมีบ่สาวเขียวได้บ่
บ่มี
บ่มีเต้ อ่าเพิ่นฮ้อนหลายเพิ่นเลยลงเล่นน้ำพี่น้อง บ่าวโชคเดี๋ยวจะเอา อ่าเดี๋ยวจะเอาปลามาลงแล้วครับ น่าจะมื้ออื่นแล้วครับบ่าวโชคจะเอา เอาปลามาลงแล้วครับ
ว่าวันเกิดก็ดีเป็นหกวันเกิดของมัน
ครับการเรียบร้อยครับผมสำหรับทางทัวร์นะครับบักทัวร์กันลื้อแล้วครับ ต่อไปผมก็จะมานะครับตัด ตัดแต่งต้นกล้วยนะครับก็เอาไว้ เอาไว้แค่ห้าหกใบก็พอครับแต่ละต้น ผมปอกันเล่นน้ำอยู่ครับผม เล่นน้ำกับสาวเขียวละ อากาศร้อนพี่น้องเหงื่อแตกซ่าเลยครับ แต่บอโซ่เนี่ยก็เหงื่อแตกอยู่เลย ครับก็เป็น กล้วยต้นสุดท้ายนะครับที่ที่เป็นรุ่นเก่านะครับต่อไปนี่จะเป็นรุ่นใหม่ที่บ่าวโชคมา อ่ามามาทำการดูแลนะครับมาให้น้ำให้ยังสินะครับ ก็จะมีต้นนี้เป็นต้นเก่านะครับ ต้นเก่าต้นสุดท้ายก็มีหวีอยู่หาหวีพี่น้อง แต่บ่าวโชค รุ่นบ่าวโชคเนี่ยอาจจะบ่รู้นะครับอาจจะสองหวีก็ได้นะครับ <laughs> เป็นไปได้บ่พี่น้อง ครับกับหวังว่าจะได้หวีได้หลายนะครับเพราะว่าเขาให้น้ำอยู่นะครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก็บ่ต้องเอาไว้หลายครับสำหรับ ใบกล้วยนะครับเอาไว้จักห้าหกใบก็พอพี่น้อง ห้าหกใบ นะครับก็แต่งออกก็ดูดีครับผม ก็แต่งให้โล่งจักหน่อยครับสำหรับต้นกล้วยนะครับ ครับประมาณหกใบก็ได้ครับประมาณนี้ครับโอเค ฮ้อนหลายครับเพิ่นพากันอาบน้ำพี่น้อง โอปอ เอาเขียวนะครับ อาบน้ำมาพี่น้อง อาบน้ำมาเย็นสบายโอ้ยบ่าวโศก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแนบๆเลยเดี๋ยวนี่เลย นี่เนี่ย เออจะฉีดทั้งนี้กับทั้งนี้ปึ๊บนี่ ผมแนบๆเลยเอา อันนี้ครับสาวเขียว อาบน้ำพอจะขึ้นมานะครับ นะ ไปสามต้น ไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวจะได้กลับละลาเพิ่นเปียกครับผม
อากาศร้อนจ้ะ
อ่าสับเครื่องโอ้ฮ้อนอีหลีพี่น้องผมก็เหงื่อแตกสะอยู่นี่ครับ เอาหลายครับ อากาศฮ้อนหลายอย่าว่าบาป นี่ได้ฟังนี่ แล้วก็ขวามืออีกอันนึงนะพอดีนำเลย ละโอเคเอาไปหกใบก็พอนั่นละไป นี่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  ตัวนี้จะเป็นต้นกล้วยหอมโบราณ กล้วยหอมโบราณ นะครับตัดออกจังหน่อยพี่น้องเอาไว้หาหกใบก็พอ ไม่ต้องเอาไว้หลายครับ ตัวนี้ก็ออกนอแล้วครับเนี่ยออกนอแล้ว ฟังนี่เด้สาวเขียว นั่นละ ฟังขวากับซ้ายเอาเลยนั่นละ อ่าโอเคอีกขวามือขวามืออีกนั่นละพอ อ่าไปอีกต้นหนึ่ง เอาเอาโอปอมาตัดให้จังหน่อยเอาโอปอโซ่เร็วเร็วเร็วละมามามา ตัดแนบแนบ ตัดเป็นบ่ เอาเอาเอาตัดแนบแนบ
หัวมา
อ่าแล้วก็สับสับเครื่อง อ่าอย่าสับมืออย่าขวางนั่นล่ะ เอาการทั้งขวามือซ้ายมือนั่นละเอาเบิดเลยนั่นละ แนบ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  แนบแนบเราเอาคมหันออกทั้งนอก เฉือนเออนั่นแหละ ตัด ปึ๊บ เอานั่นละ <laughs> ใส่หน้าผากเจ้าของซะเนาะ เอานั่นละ นะครับตัวนี้ปลูกไม้พี่น้องกับบ่ท่านได้สมบูรณ์ปานใดนะครับ <coughs> นะโอเค มามาให้พ่อปะเนี่ย จะได้กลับเร็วๆอ่านี่ ต้องเฮ็ด เฮ็ดงานสวนต้องขึงขัง ต้องรวดเร็วอ่า
ส่วนเรื่องหลายถึงมือจะของเด้อ
<laughs> เนี่ยมันต้อง กระชับกระเฉงมาละปึ๊บ
เร็วเกินไม่ได้นะจ๊ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า จะต้องอยู่ในความปลอดภัยอ้าวลองมึง
ตัวนี้
อ่าพ่นพ่นอันพ่นอันพ่น
ตัวนี้
อ่ะโอปอเป็นยังไง โอ้ ระวังมือด้วยครับบ่บ่ยังดอกอันน้อยบ่ต้องซับก็ได้ละ
เอาบ่ออก
นี่นะละเกาะเกาะมองนี่ไปไปนี่ก็ได้นี่ นี่ดึง
ออกออกออก
อ่าดึง ดึงอาหารออกทางนอกได้ไหมอ่าทางก้นครับกงานสวนก็ค่อยๆบอกไปครับ บอกไปเรื่อยๆ
ใบนี้ด้วย มาตัวนี้ขอตัวนี้งาม
อ่ะพอเอาโอ้ยเนาะ
ตัวนี้งามก็จะหนูแต่พอประเทศ
เอา โอ้ยเนาะ เอานั่นละ กระชับกระเฉงปึ๊ดปึ๊ดอ่า เอานั่นละ นั่นละ ไอ้คือคือ
บ่ออก
บ่เป็นหยังเอาบ่ต้องซับดอกใบมันน้อยอยู่เอาออกสองอันเลย
ขอท่านกันนะจ๊ะ
แม่นแม่น ห่างโพดเอาแนบแนบจังเลยแนบอีกแนบอีก เฉือนเฉือนเออนั่นแหละ ให้มันแนบที่สุดไปละเฉือนเฉือนออกเออ โอ้เก่งเก่งเอาเอาไหมอีกตัวนี้ตัวนี้
ขอตัวนี้ต้น
อ่ะเฉือนออกได้นี่ นี่กาบมันน่ะ อย่าอย่าเฉือนเอาต้นนั่นละเอาคุ้มออกข้างนอก เอาละนั่นละโอเคเอากาบไปนี่เป็นปุ๋ย เอาดึงออกเฉือนเฉือนเฉือนขึ้นเมื่อกี้น่ะ เอาเป็ดเฉือนจะได้บอกว่าดึงมาหาเจ้าของ
เอาเฮ็ดก่อน
นี่ไหม บัวแมนจังสี่เด้ นี่ค่อยๆดึงมาหาเจ้าของ นี่ค่อยๆ
ใบนี้
เฮ็ดคือเขาถูจังซี่ไหม เข้าใจป่ะ เนี่ยเนี่ย มันก็ได้แล้ว เอาไหมเอาไหม อ้าวเฮ็ดคือจังซี่นี่
เอาไม่
เอา นั่นละต้นนั่นละอ้าว เออนั่นแหละโอเคมาทานไปต้นพุทธ ต้นนี้ต้นนี้สองต้นแล้วแล้วบัดนี้ โอ้เอาเงาๆพี่น้อง เงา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 สอนโอปอปาดกล้วยพี่น้อง เอามือซ้ายเอาไหม
แดงคือกันละ
<laughs> เอาเอา ตรวจ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเอาละ จับดีๆเอาอีละอีละตรงเมืองตรงเมืององศาว่าต้นก้านมันไปยังไงบ่แม่นจังซี่อีละตรงเมืองจังซี่เฮาก็ต้องหับหยามาพี่ อ่าเอานั่นละ หับออกบิดออกบิดออกเออ หับยังไงล่ะ เอาละ เริ่มโอเคแล้วเอาเอาเสร็จแล้วแล้ว มาพี่น้องเงาๆพี่น้อง พ่อบอกว่าเฉือนเอา เฉือนเอาเฉือนค่อยๆมือเด้อมือเด้อ
เฉือน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เนี่ย นี่คือจังซี่เห็นบ่เขาดึงว่าเขาก็ค่อยๆเนี่ยค่อยๆอ่าได้แล้ว
ใบมะขอนะ
เนี่ยจังซี่คือกันเนี่ยเนี่ย ค่อยๆ อ่าโอเค
ต้นกล้วยบ่ได้
ก็เป็นเป็นต้นเก่าพี่น้องที่เอามาปลูกเพิ่นก็จะมีอ่ากาบแห้งแบบนี้นะครับ
มา
นะโอเค เอาเอาอีกใบนี้เอาใบนี้ใบเดียว โอ้ เอา
ว่าสั่งกับแข็งกมู
กล้วยง่วงสร้างนี่เวลาเพิ่นเป็นหน่วยจะหน่วยใหญ่ครับหน่วยละแปดขีดครับ เกือบ
เอาลูกขอต้น
หน่วยละเกือบโลครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เวลาดึงมาหาเจ้าของเนี่ยมา ดึงชึบหน่อยๆอ่าได้แล้ว โอเคพี่น้องเอาไปหาใบครับหาหกใบ เอาละ โอ้ทรงคือจะนอนนั่งบัดนี้ เอาหันหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมมาหาลวดหาไล่ตัว เอาปาดไปทางหน้าแล้วเอาเอาทางนี้ทางนี้อีก
ข้างนอกก็ได้
อ่ะพอแล้วพอแล้วโอเคแล้วหาใบ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเฉือนเอา เออโอ้เก่งแล้วเก่งแล้วเอาหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม เอานั่นละ เอานั่นละอีกใบหนึงละ พอไปเลย โอเค เก่งเก่งเอานี่อีกสองต้น ต้นนี้ครับอีกต้นหนึ่ง แล้วพอดีครับ อ่านั่นละโอ้เก่งแล้วเนี่ย โอ้บ่เสียแรงสอนเพิ่น เย็นมาละ
เย็น
เย็นแล้วเริ่มหนาวแล้ว เอาละ โอ้บ่ได้โอปอบ่แล้วตัวนี้เอาอีกใบหนึงละทั้งหมด โมเมนโมเมนเออนั่นแหละหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม เอาละ ต้นสุดท้ายมาเลย
ต้น
ครับต้นนี้แล้วก็จะขอลาพี่ลาน้องละครับทำละครับพี่น้องครับ มื่อนี้ก็มาสวนรอบแรงๆนะครับมาลือข้างบุกทั่ว ลือข้างบุกทั่วแล้วก็ ดูแลต้นกล้วยนะครับ ปาดใบกล้วยออกครับต้องตกแต่งเพื่อจะให้เพิ่นใหญ่เร็วๆนะครับ
อันนี้
ตัวนี้จะเป็นกล้วยง่วงสร้างพี่น้องก็ติดตามรับชมนะครับว่า อ่าจะได้ซ้ำใดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าพอแล้วล่ะพอแล้วโอเคครับ
อันนี้ปะ เอออีก
ตัวนี้ตัดอ่าโชว์โชว์ตัดกลับ ดึงกาบออกแล้วก็ปาดนี่นี่ฟังนี่ เอานะ ดึงออกเวลาปาดแค่โคนโคนมาละ ค่อยๆเฉือน
อืมคืออยู่ทางนี้
อ่าคือขอหน่อยๆขอหน่อยๆก็ขาดแล้ว ขออ้อมไปเลยนั่นละเฉือนเฉือนดึดดึดดึงเออนั่นแหละ
ทางนี้
เอานั่นละ นี่นี่ดึงออก อ่า อ่าโอเคพี่น้องเรียบร้อยครับ
อันนี้งาม
ครับผมในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
วันนี้ก็มาสวนแล้วก็มาสอน สอนวิธีการปาดกล้วยนะครับให้โอปอนะครับ ครับเฮ็ดเป็นอยู่ตรงเนาะ
จ้าอยากแค่อีก
อยากเฮ็ดอีกเบิดแล้วแม่ล่ะ
ตัวนี้ดีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดตัวนี้อีกบ่ได้บ่ได้เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้หก
ห้าใบ ห้าใบนะครับอ่าโอเคครับผมกับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้องครับ
ขอบคุณจ้า
สำหรับการติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าครับผมครับกลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
อ่าครับผม ไป เก็บของ กะมากะฮ้อนหลายพี่น้องอู้ฮ้อนอีหลีครับ
อ่อนจะลงเล่นน้ำ
ขนาด ขนาดหาโมงแรงฮ้อนๆนะครับพี่น้อง คักอยู่